สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมไปที่ตลาดนัดคลองถมมานะครับ แล้วผมก็ได้ไปเจอ ลุงคนหนึ่งนะครับ แกขายสเปรย์น้ำยาทำความสะอาด รถนะครับ แกมีหลายผลิตภัณฑ์นะทุกคนก็คือ มันมีสเปรย์ฉีดยางดำมีน้ำยาเคลือบเงาอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ผมก็ลองซื้อมาในราคา ยี่สิบบาทนะครับ ก็คือสเปรย์ฉีดยางดำนะครับนี่ แกจะติดสติ๊กเกอร์ไปเลยนะครับ เอาละผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูว่า จะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ ไอ้สเปรย์ ฉีดยางดำตามตลาดนัดคลองถมขวดละยี่สิบบาทเนี่ยผมจะไม่ทำความสะอาดอะไรเลยนะทุกคนเนี่ย เนี่ย แต่แกบอกว่าให้ฉีดไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอนะปรับก่อน ผมจะฉีดแค่ครึ่งเดียวนะทุกคนเดี๋ยวครึ่งนี้ผมจะปล่อยไว้ เป็นไงบ้างทุกคน ก็เงาอยู่นะครับเนี่ย
ไม่ใช่แกเอาน้ำมันพืชมาให้เธอเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะเป็นไม่มีกลิ่นนะ เดี๋ยวผมเปิดดมดูก่อนนะทุกคนว่า แกใช้อะไร ในการผสมถึงออกมาเป็นสีนี้ ไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับ
ต้องชิมดูค่อยจะรู้
<laughs> เดี๋ยวรอรอรอให้ไอ้น้ำเนี่ยมันแห้งสักนิดนึงนะทุกคนเนี่ยแต่ผมดูจากเนี่ย ละอองที่ปลิวไปตรงนี้ผมว่าน่าจะเงาตามที่แกบอกอยู่นะครับ เนี่ยทุกคนดูดิ น่าจะโอเคอยู่นะ เออ ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยดูสิทุกคนเงาเงานะครับ เงาเหมือนกับน้ำยาที่เราซื้อมาตามห้างตามร้านค้าที่แบบดีๆเลยนะเนี่ย โหไม่น่าเชื่อนะครับเนี่ย ว่าแกจะผสมได้ดีมากเลยดูสิ เดี๋ยวผมจะลองฉีดให้ ทั่วเลยนะ โอ้ ว้าว <laughs> ไม่น่าเชื่อนะทุกคน เจ๋งตามที่แกโฆษณาไว้จริงๆนะครับเนี่ย ผมรู้สึกชอบนะครับ ดูสิ ไม่น่าเชื่อว่าแบบ แค่ยี่สิบบาทจะทำให้ยางเงาดำขนาดนี้ เอาล่ะทุกคนผมก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปของพี่กิตนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะทุกคน ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงจะกล้าซื้อผลิตภัณฑ์ที่แบบ มีขายตามตลาดนัดคลองถมมากขึ้นนะครับ เพราะว่าผมได้ลองเอามาใช้แล้วรู้สึกติดใจเลยนะทุกคนดูสิ อือหือตอนมันแห้งแล้วแบบ เงาปิดเลยนะ อาจจะไม่ได้เงาเหมือนยางใหม่แต่ก็แบบว่า ก็แทบที่จะเป็น เหมือนเราไปล้างอัดฉีดเลยนะครับเนี่ย เยี่ยม เอาละครับทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้คลิปด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ